สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Tan Tennis Channel นะครับ วันนี้ก็จะเป็น EP 2 นะของไม้เทนนิสขึ้นเอ็นอะไรดีคราวที่แล้วเราก็ทำวิลสันไปละ
อืม ทำไปแล้ว
วันนี้ก็เลือกมาเป็น Yonex แล้วกันเพราะว่าตัว
อ่ะ
Babolat เดี๋ยวจะรอ Aero มาก่อน
รอของใหม่ก่อน อืม
ส่วน Head ก็รอ Speed ก็น่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์2 อาทิตย์
ก็รอ speed ใช่ประมาณอาทิตย์หน้าน่าจะมาไหม ไม่น่าจะ2
น่าจะมา
อาทิตย์มากกว่า
วันที่ 16 กับ 19 ก็
ครับ
เดี๋ยวรอติดตามสำหรับ Yonex ก็จะมี 3 รุ่นหลักเนาะ
อืม
ก็ เหมือนเดิม ค่อนข้างจะ simple ก็จะมี E-Zone
อีโซน ใครๆก็ใช้ ไม้ตีง่าย
ซึ่งอันนี้ก็เป็นรุ่น 2025 แล้วก็
ใช่
จะมี
วีคอที่เพิ่งออกมาเมื่อเดือนที่แล้ว
V-Core ที่เพิ่งออกมา ก็เป็นไม้สปิน
ใช่
นะแล้วก็ Percept มาปีไหน
ปีที่
2023 2024
ออกไม้สีปีที่แล้วก็ต้องเป็น24
2024 ก็เป็นไม้ control
ไม้ control ของ Yonex ตัวเดียวเลย
มีอีกไหม
มันมี Astrael แต่ว่าก็คงไม่รู้จะพูดถึงทำไม <laughs> ไม่น่ามีใครใช้
Astral ก็เป็นไม้ oversize
ใช่มันก็มี
เป็นไม้ power
mid plus มีหน้าร้อย แต่ว่า แทบไม่เคยเห็นเลยว่ามีคนถือมาตี
<laughs> แล้วมันตีดีไหมเพราะพี่ชอบใช้ไม้
น้อยมาก เวอร์ชันเก่าโอเคแต่เวอร์ชันใหม่เท่าที่ลองดูยังไม่เจอ
oversize เนี่ย
setup เอ็นที่ชอบมันกลายเป็นแบบมันแข็งมากเลย
อ๋อ
อาจจะต้องไปขึ้น multi ซึ่งยังไม่ได้ลอง
ก็คือทำเป็นไม้ power แบบเดิมดั้งเดิมไปเลยขึ้น multi อะไรนี้
ซึ่งจริงๆมันเป็นไม้ power ดูเหมือนจะ power แต่ดัน power ไม่เยอะ สำหรับพี่นะ มันคุมน้ำหนักบอลได้อยู่ แต่มันดันขัดกระด้าง ก็เลยไม่ชอบเวอร์ชันนี้อาจจะต้องรอดูเวอร์ชันถัดไป
ก็ของ Yonex ค่อนข้างจะ simple เพราะว่ารุ่นเขา
น้อย
น้อยนอกจากนี้ก็จะมีเล็กหน้าอีกอันหนึ่งแต่ก็อันนั้น
เขาค่อนข้าง เล็กหน้านั้นมันตลาดเฉพาะก็แค่ตลาดญี่ปุ่น
ขายแค่ในญี่ปุ่นเพราะงั้นอาจจะพูดทำไม
ก็ไม่ต้องพูดถึงก็ได้มั้ง
ไม่ต้องพูดถึง ซึ่งช่วงนี้ Yonex ก็เรียกว่ามาแรงมีแต่คนถามหา
มาแรงใช่ E-Zone V-Core เนี่ยคนถามหาเยอะส่วน
ขายดีมากๆก็เรื่อยๆเรื่อยๆก่อนจะเริ่มถ้าพี่ตีเองใน3รุ่นนี้พี่ตีรุ่นไหน
Percept ก็ นั่นแหละเรื่อยๆไม่ได้หวือหวา E-Zone เพราะว่า
สเปคไหน
ไม่100 L ก็100 สองอันอยู่ที่ว่าอยากขี้เกียจแค่ไหน ขี้เกียจมากก็100 L ถ้าโคตรขี้เกียจอาจจะหยิบ105ด้วย
<laughs>
เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ยังคุมได้นะเวลาตีแบบตี demo ตีน็อกให้ลูกค้าเบาๆตี105สบายดี
ใช่ผมว่ามันเป็นไม้ที่ตีน็อกดี
ใช่
แบบหยิบ E-Zone 100มาอะไรเงี้ยตีน็อกแบบครึ่งวงพอแล้ว
ใช่ สบายสบาย
ครึ่งวงคือถึงท้ายคอร์ตนะ
ไม่ต้องพยายาม
ส่วนถ้าผมตี ก็คงเป็น2รุ่นนี้ ก็จะเป็น Percept 100D ไม่ก็ V-Core 98จะประมาณ
วีคอ โอ้แทนตีสปินก็น่าจะเข้าวีคอ
ใช่ อ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเอา E-Zone ก่อนแล้วกันเพราะว่าน่าจะ คนใช้เยอะสุดแล้วก็เป็นไม้ power ตีง่ายสุด เราก็จะเหมือนเดิมจะ4 setup พี่นัด2ผม2จะเป็น setup ที่ใช้เองแล้วก็อันที่แนะนำให้ลูกค้า อ่ะ
ถ้าใช้เองไม้นี้
เราจะแยกสเปคไหมหรือว่าไม่ต้อง
เส้น เข้าที่ลองตี feel ทั้ง3รุ่นเนี่ย แต่ละสเปคมันก็คล้ายๆกันไม่ต้องแยกก็ได้คิดว่านะมันก็มีความคล้ายๆกันอยู่
ยกเว้นเมียไหนอยากแยกก็แยกอ่ะ
E-Zone เนี่ยส่วนตัวชอบ setup Poly Tour Strike ตั้ง Poly Tour Pro นอน อันนี้คือใช้เอง แต่ที่ไม่แนะนำให้ลูกค้าเพราะว่าหายาก แต่ถ้ามาที่นี่เรามีอยากลองมาได้
ใช่ แต่ตีดีจริง
แต่ถ้า ไปที่อื่นผมไม่รับประกันว่าจะหาได้ เพราะเอ็น Poly Tour Strike หาค่อนข้างยากมากๆ
แต่ตีดีจริง Poly Tour Size Poly Tour Pro นี่แบบกำลังดี อ่ะแล้ว setup นี้ข้อดีคือ
Feel มันแน่นแน่นแต่นุ่มแล้วก็เหมือนมันเข้ากับไม้คือไม้มัน Yonex ปัจจุบันเนี้ยจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ค่อนข้างมิ้ว แต่พอขึ้น setup เมื่อกี้มันมี feel กลับมาเวลาตีบอลเรารู้สึกว่าเราสามารถแยกได้ว่าบอลมันโดนตรงไหน ของหน้าไม้ ในขณะที่เอ็นบางตัวมันแบบทานิ้วหายเกลี้ยงไปเลย จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเอ็น setup ที่แนะนำให้ลูกค้าลอง เท่าที่ลองตีไม้ demo มาแล้วชอบเองก็คือตั้ง Mach 10 นอน Hyper G กลมก็คือจะเป็น Hyper Mach BD นั่นแหละ
ก็คือตั
ตัวนะซองโนนใช่
วนี้ Hyper Mach BD
กับไม้นี้ก็จะมิ้วกว่า setup ที่ชอบเองแต่อันนี้มันหาซื้อง่ายกว่า ก็สมมติลูกค้าอยากจะลองก็อันนี้มัน หลายๆที่น่าจะมี หรือมาที่นี่ก็ได้ มีเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> แล้วก็อันนี้สามารถขึ้นเอ็นส่วนตัวคือขึ้น tension เดียวทั้งหน้าได้หรือเอาตั้งตึงกว่านอนก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วแต่อารมณ์เราแต่มันจะมีไอ ตัวถัดไปเนี่ยที่ส่วนตัวจะชอบ tension ไม่เหมือนกันอ่ะต่อไปเป็น setup แทนได้เลย
โอเคถ้าผมขึ้นเองผมขึ้น คิดว่าผมขึ้น Tour Bright
Soft ไหมหรือว่า Bright เลย
ความจริง soft ก็ได้หรือ Bright ปกติก็ได้ แต่ผมขึ้นถ้าตีตัว 98 จะขึ้น Tour Bright soft สัก 48 48 46
ช่วยเพิ่มแรงหน่อย
ประมาณนั้น
มามันก็ power ไม่ได้เยอะเท่าตัวอื่น
หรือบางทีขึ้นไป50ก็ได้นะครับแล้วแต่วัน
ถ้าอยากออกแรง
ใช่พอรู้สึกไม้มันก็ยังให้ power เยอะอยู่ นอกนั้นก็ความจริงขึ้น Hyper G ผมก็ชอบ หรือขึ้นซิงข้างหน้าผมก็ชอบ tension ก็ประมาณนี้แบบ
ราวๆนี้ 48 ถึง 50
48 หรือไม่ก็ 50แต่คงไม่เกิน50 ถ้าตัว E-Zone 100 E-Zone 100คงขึ้นเมื่อกี้ Hyper G อะไรอย่างนี้
จี
ส่วนถ้าแนะนำให้ลูกค้าผมจะแนะนำเป็นนี่เลยก็ Poly Tour Pro ทางหน้า ก็แบบนุ่มสุด power ดี แล้ว feel ก็ไม่ได้มิ้วเกินไป ผมว่ามันยังมี feel ให้พอรู้สึกได้ แล้วก็ตีง่ายสำหรับแบบ
ตีง่าย
ไม่ว่าจะมือใหม่หรือ คนแบบผมตีผมก็ชอบเหมือนกันแต่แค่ข้อเสียมันอาจจะหย่อนเร็วนิดนึง แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ซีเรียสมากบางทีหย่อนหย่อนมันก็
ก็ตีสบาย
ก็ตีสบายใช่
แต่ทีนี้ Poly Tour Pro สามสี สี่สีด้วย
อืม
ตีไม่เหมือนกันทั้งอัน
ก็จะมีเหลือง
แนะนำสีอะไรดี
คือปกติผมตีเองผมชอบสีดำ
เหมือนกันชอบสีดำ
พอรู้สึกมัน firm กว่าแล้วมันไม่ได้ย้วยมากใช่
firm กว่าใช่
แต่ว่าถ้าแนะนำให้ลูกค้าชอบแนะนำสีเหลืองเพราะว่านุ่มกว่าใช่ส่วนสีน้ำเงินผมรู้สึกมันย้วยเร็วสุด
นุ่มกว่า
ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่า
มีความยาง
เออมันจะแบบ บอกไม่ถูกอ่ะจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
มี rubber-ish มากอันนั้น
ใช่
ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบสีน้ำเงินเลย
อืม
ส่วนสีม่วงยังไม่ได้ลองจริงๆจังๆ
สีม่วงผมยังไม่ได้ลอง ยังไม่เคยลอง
เคยลองมันมีขึ้นไม้ demo มาแต่ว่า
อืม
tension มันไม่ได้มันย้วย ก็เลยนับว่าไม่เลยลองแล้วกัน
อืม
แต่เท่าที่ลองมีความรู้สึกมันคล้ายๆสีน้ำเงิน ก็เลยไม่ชอบ
เออ อีกอันที่ตีดีคือ Polytour Ref ตั้ง Polytour นอน Polytour Pro นอน
Poly Tour Pro นอน
ก็โอเค
ก็โอเค
แล้วก็สีสวยด้วยชอบ
Ref ก็มีหลายสี
อืมจะมีสีม่วงสีมิ้นท์
ส่วนตัวชอบสีม่วง
ผม อ๋อ
feel ตีนะ
ผมชอบสี
ไม่ใช่สี
ผมชอบสีมิ้นท์กับสีม่วงแต่ไม่ชอบสีขาว
สีขาวก็ออกแข็งๆสีส้มก็ไม่เลวสีส้มก็นุ่มดี
สีขาวผมว่าแข็งเลยเออ สีส้มผมไม่เคยลอง
เคยลองไม้ demo วีคอคราวที่แล้วรุ่นที่แล้ว
อืม
ขึ้นสีส้มมาให้ก็ตีสบายดี
ถ้าแนะนำให้ลูกค้าพี่ขึ้น tension นั่นแหละ
ก็ถ้าผู้ชายก็อาจจะไป
อืม
50 ถึง 52 ผู้หญิงก็ราวๆสัก
อืม
48 น่าจะโอเค สำหรับ E-Zone 100L อ่ะนะ
ครับ ผมถ้า98คงให้ขึ้นประมาณผมตีอะประมาณ48บวกลบ
48
เออ ถ้า100ก็คงสัก
ส่วนใหญ่
50 ก็ได้
จะชอบขอดูคลิปลูกค้าตีก่อนถึงจะแนะนำถูกว่าแบบ
อืม ดูแรง
ประมาณไหน
เพราะบางที เวลาเราถามลูกค้าว่าตีแรงไหม
แรงเขากับแรงเราไม่เท่ากัน
บางทีแรง เออมันจะกะยาก
บางคนบอกตีเบาแต่ตีแรงก็มี
ใช่ วันนั้นเจอลูกค้าคนหนึ่งเป็นคนญี่ปุ่นบอกว่าผมตีเบา เดินเอาไว้ตีตีแบบโคตรโปรอะตีโคตรเก่งผมแบบ
ใช่ นั่นแหละ
นี่เบาแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
แรงเบาแต่ละคนไม่เท่ากัน spin ไม่
ใช่
spin ก็เหมือนกันบางคนบอกตี spin จัด เอ็นไม่มีรอยก็มี
อ่ะ ต่อไปนะครับจะเป็นตัว Yonex V-Core ปี 2026
26 ใช่เพราะมันปีนี้
ซึ่งเป็นสีแดงสวยงามมาก
สีแดง
คือเห็นแค่สีก็ซื้อแล้วอ่ะ คือเห็นออกมาผม
สีสวยคล้ายๆ Supreme
ใช่
มากๆ
สวยมากๆเอาจริงน่าจะเป็นดีไซน์ที่ Yonex สำหรับผมนะคือทำดีที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
แล้วง่ายด้วย
ใช่คือง่ายๆแค่แดงเงา
ไม่ต้องลบ ก็แค่แดงจบ <laughs> ไม่มีอะไรลกหูลกตา
จบ แล้วก็เป็นแดงที่ถูกต้อง ใช่ เรียบๆไม่รกเท่าไหร่แต่ว่าของมาค่อนข้างน้อย
น้อยมาก
ใช่คือมาถึงยังไม่ทันเอาแขวนชั้นก็หมดละ
ก็หมดแล้ว ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแทบทุกร้านมั้ง
เป็นทุกร้าน
ไม่น่ามีร้านไหนได้แขวน
เพราะว่าในไทยเข้ามาน่าจะ
200เท่าที่รู้
คือไม่เยอะเลย200นี่คือทุกสเปค รวมกันปะ
น่าจะสเปคละ200คิดว่านะถ้าทุกสเปครวมกันน่าจะเอาแค่ ใกล้ๆนี่ก็ล่อไปจะหมดแล้ว
<laughs> อ่ะ ขอลอง setup พี่นัทอ่ะถ้าตีเองพี่ตีสเปคไหนอ่ะ
ถ้าตีเอง 100 100 L เหมือนเดิม
โอเค สายสบาย
สายสบายใช่
100 L
N ก็น่าจะยังตอบเหมือนเดิม
อ่ะแล้วครับ
ก็คือ Strike ตั้งแล้วก็เป็น
วันนี้ทัวร์สไตล์
Tour Pro นอน
เนี่ย
แล้วก็จะเป็นสีดำทั้งคู่
อืม
Strike อาจจะชอบเป็นสีเทามากกว่าสี smoke แล้วก็ Tour Pro สีดำ
อืม
พอรู้สึกว่าแน่น firm แล้วไม่แต่ไม่แข็ง
แล้วถ้า
แต่อันเนี้ยจะนิดนึง tension เส้นนอนจะต้องขอหย่อนกว่าเส้นตั้ง 2-3 ปอนด์ เพราะรู้สึกว่า บอลมันออกจาก string bed เร็วมากๆด้วยวง
อืม ยังไม่ค่อยอุ้มบอล
ไม่อุ้มเลยส่วนตัวนะเพราะเป็นคนตีไม่ค่อยติด spin แต่โป้งมันพุ่งออกไปแล้ว
อืม
ก็จะชอบให้มันแบบหย่อนลงมาหน่อยเพื่อให้มันอุ้มนิดนึง
อืม
ไม่งั้นปัดบอลไม่ขึ้นมันลงเน็ตก่อน ส่วนถ้า จะแนะนำลูกค้า ก็จะเป็นโทโร่อันนี้ก็ ของโทโร่ไลน์
อืม
ทั้งหน้า อันนี้
ที่เราพูดถึงไปในคลิปหนึ่ง ที่วันนั้นมีลูกค้าเดินเข้ามาพอดี
อันนี้ก็ลองใช่อันนี้ก็ได้ลองจากไม้ demo ที่เคยทำให้ลูกค้าแล้วลองตี เอาจริงไม่ได้ทำให้ลูกค้าลูกค้าเป็นคนขอให้ขึ้นแล้วหน้าด้านขอเขาตี แล้วรู้สึกว่าfeel มันก็เข้ากับไม้ แล้วสีก็สวย
พี่ว่าเอ็นที่จะเข้ากับไม้นี้ต้อง character เป็นไง
ต้องมี vibration
เพราะว่าไม้มัน
บ้างเพราะไม้มิ้วมาก
ไม้มันเงียบ
ใช่ไม้มันเงียบจัดเลย เรียกว่าเกือบใบ้แล้วเนี่ยอันนี้แทบไม่รู้สึกอะไรละ
เทียบกับรุ่นเก่าพี่ว่าอันไหนเงียบกว่า
เนี่ยอันนี้
คือรุ่นเก่าก็เงียบมากนะ
ก็เงียบอันนี้เงียบกว่า รุ่นเก่าอาจจะเงียบแบบมีกระทักทายกันด้วยการกระพริบตาอันนี้คือมองเมินกูเลยอ่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไอ้รุ่นนี้ผมรู้สึกคือรุ่นเก่าผมรู้สึก flex มันดูเหมือนจะเท่ากันทั้งด้าน แบบทั้งตรงนี้ตรงไหนรู้สึกแบบ
มันแล้วแต่ด้วย ว่ารุ่นเก่าคือแดงดำอันนู้นหรือว่าเบจ
เบสแล้วกันเบส
ถ้าเบจรู้สึกว่าแข็งเสมอ แต่ตัวแดงดำตัวสีแรกรู้สึกจะนุ่มกว่า
เออ อืม สำหรับผมรู้สึก สำหรับผมคืออย่างเงี้ยยังถือว่าค่อนไปทางนุ่ม
อืม
เออแต่รู้สึก flex มันจะเท่ากันทั้งไม้แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
รู้สึกคออ่อน
คออ่อนแล้วหัวแข็ง
แล้วแถวเนี้ยแข็ง ใช่หัวแข็งเป๊กเลย คือถ้าตีหลุดไปทางหัวนี่แบบสะเทือน
อ่า
เออแต่รู้สึกคออ่อนแล้วก็บิดบิดนิดหน่อย
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้บอลมันออกไม้เร็วเพราะหัวมันแข็งมันคายบอลเร็วเร็ว
อืม แต่สิ่งที่ไม่ชอบไม้นี้คือ เหมือนอันหนึ่งคือ ถ้าจะ คุม spin ให้มันลงรู้สึกความเร็วหัวไม้ต้องสูง
ต้องเยอะใช่
แต่กลายเป็นว่า ไม้มันหัวไม่ได้เร็วขนาดนั้น สำหรับผมนะ
อืม
คือเหวี่ยงรู้สึกว่าหัวไม่ได้เบาขนาดที่จะแบบเร่งหัวไม้
วิทย์ยาก
ปิดได้ทุกลูกมันก็เลยกลายเป็นบอลค่อนข้างจะบินออกซะเยอะใช่
อาจจะหลุด
อ่ะสำหรับผม setup ที่เพิ่งไปเจอมาแบบ ไม่ได้ตั้งใจก็คือ Resting Vivo
อ่า
อ่า รู้สึกว่าคือมันเป็นเอ็นที่
ก็สี
firm
อ่า
แข็งค่อนไปทางแข็งมากเลย
อ่า
อ่า คือตอนแรกขึ้นเพราะว่าไม่รู้จะขึ้นอะไรแล้ว
แล้วมันก็สีเข้ากับ
<laughs> ก็สีมันเข้าดี
บางส่วนของไม้
ใช่ ก็ตรง grommet มันจะมีสีแบบสีมิ้นท์อยู่
บนไม้มันมีสีมิ้นมิ้นอยู่ในบางตำแหน่ง
ใช่ ก็เลยแบบว่า
มันก็เลย
ไม่รู้จะขึ้นอะไรละลองมา น่าจะเกือบ10 setup แล้วรู้สึกแบบโอ้
ลอง
บิน
อ่า
ก็เลยว่าอันนี้ก็ได้ลองดูสรุปเฮ้ย ตีดีเว้ย
ได้เอง อ่า
กลายเป็นแบบ feel มัน firm ก็เลยเข้าไปเติมให้ความแบบความเงียบของไม้
อ่า
ก็จะมีการสั่น
อ่า
ทักทายเราบ้าง
นั่นแหละ นั่นแหละ
แล้วก็เนื่องจากเอ็นมัน low power มากก็เลยเหมือน ช็อตที่ตีแล้วบินแล้วคิดว่าเอ้ยออกชัวร์กลายเป็นลง
จะหลุด ลงก็นั่นแหละเหมือนกันกับ
<laughs> ก็เลยแบบโอเค
Toroline ที่แนะนำเมื่อกี้แหละจากที่ซัดแล้วหลุด ด้วยความเจอเอ็น low power มันเลยลง
ก็เลยรู้สึกว่าต้องขึ้น เอ็น low power
ต้องขึ้นเอ็น low power ที่มี vibration นิดหน่อย จริงๆ Toroline มันไม่ค่อยมี vibration นะแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอันนี้ลองแล้วดันเข้า
อืม
แบบน่าประหลาด
<laughs> อีกตัวที่คิดว่าอาจจะ work แล้วเดี๋ยวคิดว่าจะลองคือ Snapper
อืม
เพราะ Snapper ผมว่า feel น่าจะเยอะสุดของ Toroline แล้วก็เป็น
ของ Toroline
N power ต่ำ แล้วก็ผมรู้สึก launch angle มันไม่สูง งั้นเลยคิดว่าถ้าเอามาใส่อาจจะ work ก็เดี๋ยวรออัปเดตแล้วกัน
ก็มา ช่วยในสิ่งที่อีนี่ให้มันล้นเกินไป
<laughs> วันนี้ตีแล้วโอ้โหบินไปนู่น
launch angle ค่อนข้างฉ่ำ
สูง ส่วนถ้าแนะนำให้ลูกค้าความจริง ไม่รู้จะแนะนำเลยแบบ คือโอเคแนะนำได้แต่คือยังไม่เจอที่รู้สึกว่าแบบ
ยังไม่มั่นใจขนาดนั้น
มันใช่แต่ถ้าสมมติเอาแบบโอเคค่อนไปทางดีก็
vivo <laughs> ก็อันที่เราเลือกเอง
ถ้าเราตีง่ายๆแต่ผมว่าคนตี Polytour Pro ก็ชอบเยอะแบบทางหน้าแต่สำหรับเราคือมันล้นไป คนตี อ๋อโอเครู้ละ อาจจะแนะนำเป็น Hyper G
Soft หรือไม่ soft G ธรรมดาเลย
G ธรรมดา
เพราะว่า vibration เยอะกว่า
G ไม่ soft ใช่เพราะรู้สึก feel คมกว่า
ได้ feel กว่า
แล้วตอนนั้นลองเอาไปตีบน V-Core 100ที่ขึ้นที่ไม้ demo ก็รู้สึกค่อนข้างโอเค และอีกตัวขึ้น sink ทางหน้าก็โอเค แต่แค่ spin มันไม่ได้จัดจ้านมาก เพราะว่ามีขึ้นอยู่บน V-Core 95 ที่ร้านแล้วตีรู้สึกว่าโอเคดีเลย แบบ feel ใช่เลย อ่ะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับ ตัว V-Core ซึ่งถ้าผมตีเองผมตี98สำหรับตัวสุดท้ายของ Yonex นะครับก็จะเป็นรุ่นที่ตียากที่สุด ซึ่งนั่นก็คือ Percept ซึ่ง character ไม้ตัวนี้เป็นไงพี่
ก็ power ต่ำ spin น้อย ยังดีที่ไม่แข็งเท่าไหร่ส่วนตัวนะแต่มันก็มีคนที่ตีแล้วบอกแข็งมากก็มี ส่วนตัวไอ้สีม่วงอ่ะตีง่ายกว่าสีเขียว เหมือนแต่เป็นคนตีเรื่อยๆนะไม้นี่ไม่ได้เร่งหัวไม้ลากเรื่อยๆส่งๆไป บอลมันก็ไปตกท้ายคอร์ดได้ดี
ส่งก็จะออกเป็น box beam นิดนึงเนาะ
ก็ค่อนข้างไปทาง
แต่ข้างในจะ
flat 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 หน่อย
ข้างในคออาจจะไม่
มันจะมี curve นิดนึง <laughs> มี shape อยู่
เพราะงั้น
ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร beam แบบนี้
มันก็เป็นตัวที่เรียกว่า feel เยอะที่สุดในไม้ Yonex
ณปัจจุบัน
feel ชัดสุด
ใช่ซึ่งปกติไม้ที่รูปร่างหน้าตาอย่างนี้มักจะ feel ชัดสุดอยู่แล้ว และแน่นอนว่า power ต่ำ
แล้วก็
ก็ ส่วนตัวถ้าจะเลือกตี แน่นอนว่า เอ็นต้องเด้ง
แล้วพี่ตีสเปคไหนถ้าจะเลือกตี
ถ้าจะเลือกตี 100L แน่นอนไม่100ด้วย
ถ้าผมตีน่าจะรู้อยู่แล้วผมตี 100D นะครับซึ่งเป็น 18 19 หน้า 100แต่สำหรับผมอ่ะคือ สำหรับผมคือตีง่าย ถ้าสมมติเทียบกับ
ไม้นี่สภาพในสเปคเราๆเนี้ยอันนี้ถือว่าตีง่ายใช่
ใช่คือถ้าเทียบกับคู่แข่งมันที่เป็นไม้ control ผมว่าตีง่าย
ใช่
สมมติตี Blade มา
ซึ่งส่วนตัวไม่ตี
ตี Pro Staff มาอะไรเงี้ยผมว่าเนี้ยตีง่าย
อันนี้ชิลกว่า
ใช่ sweet spot ใหญ่ power ค่อนข้างพอมีแล้วก็ส่งบอลได้ถึงท้ายคอร์ตตีลึก ลูกค้าหรือเปล่า
น่าจะ
กลับมาอีกที
ครับ
ฟ้ามืดแล้ว
ฟ้ามืดมากๆแล้ว ขณะนี้เวลาจะเริ่มวันใหม่แล้ว
<laughs> ก็มาต่อที่ Percept นะครับตอนเมื่อกี้จำไม่ได้ว่าถึงไหนแล้วแต่คิดว่ายังไม่ได้พูดถึงเอ็นเลย
จำไม่ได้ละ ยังไม่พูดอะไรเลยมั้งน่าจะ
ขอ setup Percept หน่อยครับ
setup Percept Tour Bike soft Tour Bike กลมสำหรับ แนะนำลูกค้า ตีเองเนี่ย เหนื่อยใจมากเพราะคงไม่หยิบมาตีคือถ้าจะตีเองน่าจะเป็น setup เดิมเหมือนกัน Strike กับ Polytour Pro แต่คงจะ ลงไปหย่อนลด
ลด tension
tension ซะมากกว่า
คิดว่าลดไปเท่าไหร่จากสมมติ จาก E-Zone เมื่อกี้แล้วก็จาก V-Core เมื่อกี้
จาก E-Zone น่าจะลง2 V-Core น่าจะลง4
อืม
เพราะ V-Core เด้งสุดในรอบนี้
เนาะ ก็อย่าง
ใน gen นี้ทั้งหมดนะ
E-Zone พี่จะขึ้น48ใช่ไหม
ใช่ไอ้นี่ก็อาจจะลงมา 4 6
V-Core พี่จะ 50 อันนี้อาจจะ 46
ประมาณใช่จะเป็นอย่างนั้น
อืม ไอ้ Tour Bite Soft Tour Bite กลมนี่ข้อดีคืออะไรถ้าเทียบกับสมมติ Tour Bite Soft ข้างหน้า เพราะ
ก็ไอ้ Tour Bite กลมเนี่ยมันจะช่วยให้ Tour Bite Soft มันสามารถขยับตัวได้ดีขึ้นเพราะ friction มันต่ำกว่าคือเวลาเอ็นเหลี่ยมกับเอ็นเหลี่ยมด้วยกัน มันไม่เคยเอาด้านคม ที่เป็นจุด friction น้อยมาชนกันหรอกมันจะสุดท้ายมันจะเอาด้านที่เป็นด้านแบนมาชนกลายเป็น friction มันจะเยอะ
อืม อืม
เสมอถ้าสังเกตดีๆมัน ถ้ามันจะชนกันบ้างที่เป็นด้านคมมันจะเป็นส่วนน้อยมากที่มันอาจจะบิดมาแล้วมาเจอกันแต่โดยปกติถ้าดึงไปยังไงไอ้ด้านที่มันจะสีกันมันคือด้านที่เป็นด้านแบน เพราะฉะนั้นเอ็นมันจะขยับตัวได้ไม่ดีเท่า
อืม
สังเกตว่าหลายๆเอ็นหลายๆยี่ห้อเดี๋ยวนี้เส้นนอนที่เขาจะจัดเซตไฮบริดมามักจะเป็นเส้นกลม
อืม
ก็เพราะแบบนั้นแหละ
ไว้เอ็นให้เส้นตั้งเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น spin ก็จะดี
เส้นตั้งมันขยับ snap ได้มากขึ้นใช่
แล้วไอ้ Tour Bite กลมนี่ก็แข็งกว่า Tour Bite Soft ด้วย
นิดนึง
ใช่ไหมมันก็จะได้ control
ก็ช่วยให้ firm ได้ความ firm ขึ้นมานิดนึง ก็จะเป็นเอ็นเซตของแทน
ของผม ตอนแรกที่ตีไม้ Percept เนี่ย setup แรกที่ลองคือ Polytour Pro สีดำตีเสร็จซื้อเลย ตีแล้วแบบ
จริงๆ Polytour Pro สีดำก็น่าจะเป็น
ดี
choice ที่น่าสนใจ
แบบดีตีง่าย sweet spot ใหญ่
อันนี้ยังไม่เคยลองแต่พอพูดขึ้นมาก็รู้สึกว่าเป็นเอ็นที่น่าจะเข้า
คือรู้สึกตีง่ายใช่ แต่ว่าผมใช้100D มัน18 19คือสิ่งที่ขาดคือ
อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นไม้นี้ ตั้งตึงกว่านอน
ใช่ เพราะบอลมันไม่ได้สูงมากมันจะติดเลียดนิดหนึ่งใช่
ใช่ launch angle มันต่ำ
สิ่งที่ขาดไปคือ launch angle ต่ำ spin ไม่ได้ดึงขึ้นดีมาก เพราะงั้นผมตี spin ผมอยากได้ให้มันสูงขึ้น ซึ่งไอ้ Polytour Pro คือตีดี feel ดีนุ่ม sweet spot ใหญ่ตีแล้วมันป๊อปตีแล้วแบบปุ้งปุ้งปุ้ง ตีแบ็คแฮนด์โดนง่ายแต่ว่าตอนหลังที่มาใช้คือ zero ตั้ง แล้วก็เส้นนอนเป็นเอ็นกลมอะไรก็ได้แบบ Sync หรือไม่ก็ผมใช้
สิง
Wasabi X ซึ่งหลักๆก็อย่างที่พี่พูดเมื่อกี้เลยก็ให้มันลื่นๆ
ก็ได้สีด้วย ให้มันลื่นๆใช่
spin ดีเพิ่ม launch angle เพิ่ม spin
ครับ
แค่นั้นเลยรู้สึกตีดีแล้วก็วางบอลดีแบบตีไม่ค่อยออกนั่นแหละ แล้วบอลตกลึก ส่วนถ้าให้แนะนำ ลูกค้าก็นั่นแหละ Polytour Pro ทั้งหน้าไม่ก็แบบ Hybrid G Soft ทั้งหน้า Tour Bite Soft ทั้งหน้าอะไรเงี้ย
ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่เคยลอง Percept ลอง
เอา เอ็น
Polytour Pro ทั้งหน้าก่อนก็เป็น
ใช่
choice ที่ดีสบายคอย
เอาพวก ใช่เอาพวก N soft แล้วขึ้นไม่ต้องตึง
ใช่
ผมขึ้นประมาณแบบ 46 48อะไรเงี้ยก็อยู่ละ
46 ราวๆนี้แหละ
เอาให้ sweet spot มันแบบกว้างหน่อย
ตีสบาย มันก็เป็นไม้ตีไม่ได้ตีง่ายมาก
ใช่
มันไม่เหมือน E-Zone V-Core อันนี้จะออกแนวเหนื่อย
คืออย่างเพื่อนผมที่สมมติ ไม่ได้ ระดับสูงมาก
ๆ
แบบตีแบบพอน็อกได้ตีไม้เนี่ยจะบอกว่ายาก
ยากใช่
แต่ถ้าให้คน
ต้องแบบ intermediate ขึ้นไปอย่างเงี้ยแบบ
ใช่แต่ถ้า intermediate ขึ้นไปตีแล้วจะบอกง่าย
พอจะ ไม่ได้พอจะ handle ไม้นี้ได้
ใช่
อ่า
อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับขอตัวไปรับลูกค้าก่อน
ครับ ครับผม ได้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ